สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้เราจะมาลุยกันต่อเลยในส่วน ปักหลักหน่วยบนสูตรใหม่นะคะ ชุดร้อยสิบหน่วยบนนะคะร้อยสิบหน่วยบนนะคะ เลขสามตัว ตรงนะคะ ท่านจะวางโต๊ะด้วยก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่ทุกท่านควรระวังนะคะ พึงระวังไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า ดิฉันได้ทำสูตรปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นสูตรใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องแกะกล่องไปเลยนะคะ รอบนี้เราจะมาดูกัน สูตรนี้นะคะ เดินมาเต็มๆแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดนะคะ ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ ทุกท่านนะ อ่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube เราก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันดูเนาะจะได้เลขอะไรรอบนี้นะคะเผื่อจะได้เป็นของขวัญปีใหม่ของเรานะคะ จะได้ไปเน้นๆในแต่ละสูตรไว้ว่า ร้อยสิบหน่วยคืออะไรที่น่าสนใจนะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง และอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันในส่วนชุดนี้ดูนะ สูตรนี้ดิฉันเริ่มตั้งแต่ สิบหก ธันวาเป็นต้นไปไปใช้ สามสิบ ธันวาคมนะคะ อ่ะ มาค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ สูตรนี้เราจะใช้ ใช้สามคูณนะคะ ทุกท่านนะ อ่ะ เดี๋ยวขอวางตัวใหม่หน่อย อันนี้จะคูณสามนะคะ ใช้สามคูณ หน่วยที่สอง นะคะ แล้วก็ไปบวกหน่วยที่สี่นะคะ อันนี้คือตัวที่หน่วยที่สี่นะคะ นี้หน่วยที่สองและหน่วยที่สี่นะคะ หน่วยที่สองและหน่วยที่สี่นะคะ ทุกท่านนะ สูตรนะคะ หนึ่ง สามได้สาม สามไปบวกสามเป็นหกได้หกค่ะ เรานำเลขหกมาวางนะคะหกมาวางหกนำไปบวกรหัสสอง หกนะคะหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะ ได้หกได้แปดและก็ได้สี่นะคะหกแปดสี่ ทีนี้เราไปดูกันในส่วนงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบหก เอ้ย หกสิบห้า นะคะ รางวัลที่หนึ่งออก หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หก นะคะ เลขที่ออกก็คือ หนึ่ง เก้า หก หลักหน่วยคือเลขหกนะคะ มาไหมคะมาค่ะ ถูกนะคะ ไปดูกันต่อในงวดสามสิบธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาดูกันนะคะ สอง สามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะคะหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด อ่าประมาณนี้นะคะได้เลขหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า ได้หนึ่งได้สามและได้เก้านะคะ ไปดูผลที่ออกนะคะจะมีให้เห็นไหมหลักหน่วยบน สิบเจ็ดมกราคมหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะคะ หลักหน่วยคือเลขเก้านะคะมีให้เห็นไหมคะมีให้เห็นนะคะถูกต้อง อ่าไปกันต่อสิบเจ็ดมกราคมไปใช้หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งอีกแล้วนะคะรอบนี้หนึ่งบวกสองรหัสก็คือเลขสองกับเลขหกนะคะหนึ่งบวกสองเป็นสามได้ตัวเดียวกันนะคะสามบวกหกเป็นเก้า เราได้ตัวเลขมาแล้วนะคะทุกท่านนะ หนึ่ง สาม เก้าค่ะ ทีนี้เราไปดูในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกสอง เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่งนะคะ เอา สี่ หนึ่ง หนึ่งค่ะ หลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งก็มีให้เราได้เห็นนะคะ ลุยต่อนะคะลุยต่อไม่รอแล้วนะคะหนึ่งกุมภาไปใช้สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดอ่าตัวเลขหลักหน่วยที่สี่นี้ตัวเดียวกันเลยนะคะห้า หก สี่ หก หก สี่ ดีนะไปเป็นเจ็ด หก สี่อีกนะคะรอบนี้เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งค่ะ ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งนะคะดูนะ รอบนี้หนึ่งจะออกอะไรคะ ไปดูงวดวันที่สิบหกนะคะ อ้าว เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง อ่าไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ฉันลองทำสงสัยไปวางไปตรงเลขตัวนี้นะคะหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่ง แปด สามหนึ่งสามได้สามสามบวกสี่เป็นเจ็ดนะคะดิฉันวางเป็นเลขเจ็ดตรงนี้ ก็เลยมาเข้าตรงนี้พอดีนะคะตอนทำสงสัยดิฉันไปทำผิดผิดวางผิดที่นะคะวางผิดที่เอาตัวนี้ไปคูณนะคะ หนึ่งสามได้สามเห็นไหมคะสามบวกสี่เป็นเจ็ดต้องเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกหกเป็นสิบห้านะคะได้หนึ่งได้สามได้ห้าไอเลขเจ็ดได้สามอ่าได้เจ็ดเอาง่ายๆมีเจ็ดแต่แต่ดิฉันคงจับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดมันก็ต้องเป็นหนึ่ง สาม เก้าเนาะหนึ่ง สาม เก้าก็จะเป็นแสดงว่า งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบหก ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ดนะคะ เลขที่ออกก็คือ สี่ หนึ่ง เจ็ดค่ะ แล้วตัวที่หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ดรอบนี้ตรงนี้เรา ใช้ผิดนะคะก็เลยมันก็เลยผิดนะคะรอบนี้ผิดนะไม่มีเลขเจ็ดในหลักหน่วยนะคะมีแต่หลักสิบก็คือเลขหนึ่ง อ่ะต้องขออภัยนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะผิดก็ผิดไป สิบหกกุมภาพันธ์ไปใช้หนึ่งมีนาคมนะคะสิบหกกุมภาใช้หนึ่งมีนาคมนะคะ สาม ห้า สิบห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะคะใช้เลขสองวางสองบวกสองได้สี่ สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์นะคะสอง สี่ ศูนย์ทีนี้เรามาดูในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบหกนะคะทีนี้ สี่ หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สองนะคะเลขที่ออกในสองตัวบนสามตัวบนก็คือหก ห้า สองนะคะ หลักหน่วยคือเลขสองค่ะ ถูกนะคะ ขอ take care เขานิดนึงทุกท่าน อันนี้หนึ่งมานะคะ รอบนี้หลุดนะคะรอบนี้หลุดนะแล้วก็ต่อมาก็เข้าต่อแล้วนะคะณตรงนี้ เข้าต่อแล้วนะคะ อ่าไปต่อในงวดวันที่หนึ่งมีนาไปใช้สิบหกมีนาคมนะคะทีนี้ มาลุ้นกันต่อจะเป็นยังไงคะ เก้าหนึ่งเก้านะ อ่า อ่าถูกนะคะ เก้าสามยี่สิบเจ็ดอ่ะเลขเจ็ดมาอีกแล้วนะคะ เก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่ เก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่ เก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่ สังเกตดูนะคะทุกท่านนะ หลัก ถ้าทุกท่านจะไปซื้อลอตเตอรี่นะถ้าอยากจะ ถูกสามตัวนะคะก็คือสามตัวหน้าครั้งที่สี่ สามตัวท้ายครั้งที่สี่นะเก้าแปดสี่ ห้าห้าสี่ส่วนมากจะเป็นเลขสี่นะคะทุกท่านนะพยายามหาเลขสี่ติดท้ายไว้ด้วยนะ เออเนาะ ได้หนึ่งอีกแล้วนะคะรอบนี้ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหกเป็นเก้าค่ะ อ่าเรามาดูในผลออกในงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสิบหกนะคะรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สามค่ะ เลขสามนะคะทีนี้เรามาดูนี่ค่ะ ตัวที่มานะคะตัวที่มา ถูกนะคะ เดินต่อแล้วนะคะเดินต่อแล้ว เลขสามตัวนี้ก็มาให้เราได้เห็นได้ใช้กันอยู่นะคะ อ่ามาดูกันในรอบดีเดย์นะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะใช้สิบหกมีนาคมหกสิบหกเป็นตัวคิดคำนวณ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ค่ะ มาแล้วตัวแรกสี่บวกสองได้หก หกบวกหกเป็นสิบสองนั่นไงนั่นไง สี่หกสองนั่นไงมาแล้วเลขสี่กับเลขหกกับเลขสองนะคะ อ่าอันนี้สูตรนี้ก็คือสูตรปักหลักหน่วยนะคะปัก หลักหน่วยบนนะคะหลักหน่วยบน เป็นสูตรใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะชุดนี้นะ สูตรใหม่ที่เราควรระวังนะคะ สี่หกสอง x x สี่ x x หก x x สอง ท่านชอบตัวไหนจัดตัวนั้นและหาตัวที่มาเสียบหนึ่ง สอง สามไปเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะในชุดสามตัวบนตรง อ่ะดิฉันจะวางตรงนี้นะคะในหลักร้อยตรงนี้นะ ดิฉันจะวางตรงนี้นะคะร้อยสิบหน่วย มาค่ะเราจะมาดูกัน อันนี้เป็นสูตรหลักร้อยนะคะหลักร้อย แปดศูนย์หก ส่วนหลักสิบนะคะเราจะมาขีดทั้งหมดเลยนะคะเราจะมาขีดดูทั้งหมดนะ อันนี้หลักร้อยนะคะ หลักสิบก็คือศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์ x อ่ะ ศูนย์หนึ่งแปดก็คือหลักสิบนะคะ x ศูนย์ x นะคะ x หนึ่ง x x แปด x นี่คือหลักสิบและหลักหน่วยก็จะเป็นชุดนี้ เดี๋ยวดิฉันจะจับคู่ให้นะคะทีนี้สี่หกสอง x x สี่ x x หก x x สองนะคะสี่หกสอง แปดศูนย์สี่ แปด ศูนย์ หก แปดศูนย์สอง แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สอง แปด แปด สี่ แปด แปด หก แปด แปด สอง นี่คือ ตัวเลขที่เราวางไว้เป็นสามตัวนะคะสามตัวบนของรางวัลที่หนึ่งนะ อ่าแล้วทีนี้เอาเลขศูนย์นะคะศูนย์วางค่ะ ศูนย์ ศูนย์ สี่นะคะทีนี้นะศูนย์ ศูนย์ สี่จะพอไหมคะเนี่ยศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สอง นี่ค่ะนี่คือชุด เหลือหกนะคะทีนี้เหลือเลขหกนะเออจะต้องพอเนาะจะต้องพอเดี๋ยวเอาใหม่นะคะดิฉันขีดใหม่ก่อนแป๊บ อ่ะเรามาใช้หกเป็นหลักร้อยนะคะทีนี้หกเป็นหลักร้อยดู หก หกศูนย์สี่ หกศูนย์หก หกศูนย์สองนะคะ หก หนึ่งสี่หก หนึ่งหก หกหนึ่งสองนะคะ แล้วก็ หก อ่ะครบแล้วนี่ใช่ไหมคะ หกแปดสี่ หกแปดหก หกแปดสองฮ่าฮ่า ต้องครบถึงจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่าเก้าชุดนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสามสามเป็นเก้าทั้งหมดเก้าชุดนะคะถึงจะครบเซตเพราะว่าตัวหนึ่งมีอยู่ทั้งหมด สามตัวนะคะ หลักร้อยสามตัวหลักสิบสามตัวหลักหน่วยสามตัวนะคะ และเลขให้ทุกท่านจับสองตัวเอากันแล้วกันนะคะสองตัวจะมีศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์สอง หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งสองเท่านั้นเองนะคะถ้าเป็นสองตัวก็จะเป็นตัวนี้ นี่หนึ่งสี่หนึ่งหกและหนึ่งสอง แปดสี่แปดหกและแปดสอง มีแค่นี้นะคะ ถ้าสองตัวก็จะเป็นแค่นี้นะ อ่าดิฉันจะขีดไว้ให้นะคะอันนี้คือหมายถึง เลขสองตัวนะถ้าเกิดว่าสามตัวไม่มาสองตัวก็ ลองตัดดูหรือ ให้ทุกท่านเป็น คู่โต๊ดนะคะ ตรงและโต๊ดได้นะคะ ตัวเลขก็จะมาใดได้ในลักษณะนี้นะคะ อันนี้เป็นเลขสองตัวนะ แล้วก็วางด้วยหลักร้อยเป็นเลขแปดเลขศูนย์และเลขหกนะคะ ทุกท่านนะ ส่วนหลักร้อยที่เราเน้นก็คือเลขศูนย์กับเลขหก นะคะ แต่ดิฉันก็ไม่อยากจะทิ้งนะ เพราะเป็นสูตรใหม่อาจจะมีแปดก็ได้นะคะ แปดศูนย์หก เอาไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดชุดตรงโต๊ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดชุด ตรง and โต๊ดนะคะ ตรง and โต๊ดเด้อ and โต๊ดเด้อพี่น้องเอ้ย หามาโต๊ดกับบัจักน้ำใด อะไรก็เกิดขึ้นได้ เรามาดูหลักหน่วยชุดนี้ดูนะคะ หลักหน่วยชุดนี้ดู ถ้าเลขสูตรเก่านะ ถ้าเลขสูตรเก่าชุดนี้ของดิฉันเข้านะ คือสูตร สูตรนี้ชุดนี้ หลุดมาสองงวดติดแล้วนะคะสำหรับสิบหน่วยชุดนี้ และรอบนี้ถ้าเข้ามาสามสี่แปดศูนย์ห้า สามสี่แปดศูนย์ห้า ก็จะชนแค่เลข สี่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะคะ ในหลักหน่วย นะคะ แต่ รอบนี้รู้สึกว่าเลขหกนี้น่าสนใจนะ ที่ติดหกเนาะ หรือจะมาอยู่หลักร้อยก็ไม่ทราบนะคะ มีหนึ่งมีหก มีหนึ่งกับมีหก คิดว่าน่าจะมีนะคะ รอบนี้ หนึ่งอยู่หลักสิบ เดี๋ยวนะดิฉันจะหาชุดนี้ให้ดู ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง อ่ะ มาดูสิบหน่วยชุดนี้นะคะ สามเก้าสองห้า มีไหม อ่า กลายเป็นมาชนที่เลขสองเนี่ย สามเก้าสองห้า ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมาในสามตัวนี้ สูตรนี้หลักหน่วยชนที่เลขสอง สูตรนี้หลักหน่วยชนที่เลข เลข เลข เลขอะไรคะ เลขสี่ อ่ะ โอ้ เกิดอะไรขึ้น สูตรนี้หลักสิบคือเลขหนึ่งที่ชน นี่ ดูนะคะ จะมาหรือไม่มาไม่ทราบนะ หลักสิบชนที่เลข หนึ่ง ส่วนหลักหน่วยชนที่เลข สองนะคะ ในชุดนี้นะ แต่อีกชุดก็ชนสี่ เออ อันไหนจะมา อันไหนจะมาละอันไหนจะมาละเจ๊จ๋า เจ๊จ๋า เจ๊จ๋า <laughs> เป็นอะไรที่แบบ อ่ะ ในส่วนชุดนี้ของเรานะคะ ทุกท่านนะ สอง สี่ หก เจ็ด ชนที่ทั้งสองทั้งสี่ทั้งหกเลย เห็นไหมคะ ทั้งสี่ทั้งหกทั้งสองเลย ที่ชนในหลักหน่วย เออ เอากับเขาสิ เอ๊ะ แต่ในชุดนี้ไม่มีเลขเจ็ดเลยนะคะ ทุกท่านนะ ถ้าสองสี่หกไม่มานี่เจ็ดมาเลยนะ หลักหน่วยเนี่ย บอกก่อนเลยนะ สองสี่หก แปดศูนย์หนึ่งสองสามหก หลักสิบ อ่า หลักสิบในชุดนี้ชนทั้งแปดทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเลยเห็นไหม เอาแล้ว เอาแล้ว ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ทุกท่านนะ แต่ส่วนตัวดิฉันชอบหนึ่งมากกว่าในงวดนี้นะ แต่จะมาไม่มาไม่ทราบนะคะ ไม่มาหรือมาไม่ทราบนะคะ ต้องฟังให้ดีนะคะ จะมาไม่มาไม่ทราบนะ เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิด เราต้องเอาแต้มมาดูแล้วแหละทีนี้ มาดูที่แต้มสองตัวบนนะคะ ทุกท่านนะ หาแต้มมาตัด แปดเก้าเจ็ดหกสาม สองตัว แปดเก้าเจ็ดหกสาม มีคู่หนึ่งที่ชน แต้มแปด แต้มเก้า แต้มแปด ศูนย์บวกสี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ศูนย์บวกหกได้หก อ่า มี มีหก มีแต้มหก ศูนย์บวกสองได้สอง สองก็มีนะ แต่เป็นตัวรองในชุดนี้นะคะ ก็มีมาได้ อ่ะ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าเป็นตัวรองนะคะ แต้มรอง มี หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด แต้มเจ็ด เป็นตัวรองเด่น นะคะ ตัวรองเด่นที่น่ากลัว หนึ่งบวกสองแต้มสามรองเด่นที่น่ากลัว แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สองมีแต่เป็นตัวรองไปนะคะ เป็นตัวกันไปไม่ใช่ตัวรองนะคะ เป็นตัวกัน แปดบวกหกเป็นสิบสี่ เป็นตัวรองนะคะ แปดบวกสองเป็นสิบ แต้มศูนย์ ศูนย์ก็มีนะ แต้มศูนย์ก็มีนะ แต่ มีแค่สูตรเดียวนะคะ ก็เท่ากับว่าทิ้งตัวไหนไม่ได้เลยนะคะ ในชุดนี้ ทิ้งตัวไหนไม่ได้เลยในชุดนี้ ถ้าถูกก็ถูกกันทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ถูก ถูกทั้งหมดเลยสูตรที่ดิฉันทำมาแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ มี มีแปด มีศูนย์ มีหนึ่งในหลักสิบ ศูนย์หนึ่งแปดเลย ในหลักสิบ ศูนย์หนึ่งแปดติดหลักสิบในชุดนี้เลย แต่หนึ่งนะคะ หนึ่งกับมีหนึ่งนี้ไปชนหลักสิบในสูตรที่เดินประจำ ที่เดินมาแล้วนะคะ ที่เดินมาให้เราได้ใช้แล้ว ก็คือสูตรนี้ชุดนี้ นี่ไง ติดหนึ่งตัวเดียวเลยนะคะ เห็นไหม สูตรนี้ก็มีหนึ่ง สูตรนี้ก็มีหนึ่งในหลักสิบ อ่ะ ศูนย์หนึ่งแปด ชนเน้นลงไปก็คือเลขหนึ่ง เอางี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ส่วนหลักหน่วยนะคะ ส่วนหลักหน่วยไปชนที่เลขสอง แต่สูตรนี้ชนทั้งสองทั้งสี่ทั้งหกเลย สองสี่หกเลยนะคะ อ่ะ หลักร้อยแปดเก้าหนึ่งสามห้ามีไหม แปดมี อ่ะ ศูนย์กับหกไม่มีเลยในสูตรนี้ ไม่มีศูนย์ไม่มีหก แต่แปดดันมีอีก เอา จะว่าไปนะ หลักร้อยชุดนี้ เดินเดินกำลังนิ่งนะคะเนี่ย หกงวดงวดก่อนนั้นก็หกงวด ต่อมาก็แปด รอบนี้เห็นไหมดิฉันวงกลมไว้ที่แปด น่าจะมีอะไรที่น่าคิดและน่าสนใจนะคะ เอาอีหลีทิมให้บ่ได้ ขอเอาไว้ถึงสามได้บ่ <laughs> เอาไว้ถึงสามได้บ่ค่ะพี่น้อง บ่กล้าทิมไผเลย ทิมนะกลัวหัวทิ่มหัวต่ำ ว่าไป ว่าไป แปดก็น่าสนใจ เธออย่าทิ้งฉันนะ ฉันแก่แล้ววาซาน เธออย่าทิ้งฉันนะ ฉันแก่แล้ววาซาน เออ อ่ะ จัดมันหมดนี่แหละทุกท่าน ไม่เยอะหรอก <laughs> เนาะ ถ้ามาสามตัวตรงนี้ไม่เยอะนะคะ สำหรับ ลอง ลองดูค่ะ ลองเน้นดูนะคะ ลองเน้นดู ถ้าไม่เชื่อมั่นหลักร้อย ก็เอาแค่สิบหน่วย ก็จะเป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สอง แปด สี่ แปด หก และ แปด สอง นะคะ มีแค่ หนึ่ง สอง สาม เก้า ตัวนะคะ สองตัวบนตรง เก้า ตัวเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ต้อง ต้องถูกต้องมาต้องใช่ ต้องใช่อย่างเดียวเนาะต้องถูกอย่างเดียวนะคะขอให้โชคดีนะคะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับชุด ของขวัญปีใหม่ไทยของเราก็คือชุดนี้นะคะ เอาไปเทียบเอาจริงนะเข้าทุกสูตรเลยสูตรที่เราทำมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็มีก็เข้าก็ใช่อยู่ในชุดนี้หมดเลยเท่ากับแทบจะบอกได้เลยว่า โอ้แม่เจ้า ถ้าเข้าสามตัวตรงแล้วก็ คุณยอดมาก ไปต่อกันแบบสวยๆเลยนะคะถ้ามาถ้าใช่ถ้าเข้านะขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับปีใหม่ไทยนี้ขอให้โชคดีเดินทางปลอดภัยถึงบ้านโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้รอบนี้ สวัสดีค่ะ